เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญา ทงเราหัวใจเดียวกัน
กลับเข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha นะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เรามาเปิดประวัติธุรกิจ ของทาง
สุขสวัสดิ์มอเตอร์เวิร์ค
ครอบครัวของสุขสวัสดิ์มอเตอร์เวิร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ต่อเนื่องกันมาการสานฝันของเฮียฮิมวันนี้ประสบผลสำเร็จแล้วกับศูนย์รถ Yamaha Rider Club พระรามห้าตั้งอยู่ที่ถนนนครอินทร์นี่เองนะคะ แล้วก็ที่สัปดาห์นี้ถ้าเราจะไม่ให้เฮียฮิม พาเราทัวร์ในศูนย์มันก็ยังไงอยู่ใช่ไหมคะ เฮียฮิมคะ
ครับ
รบกวนเป็นไกด์พาเราเที่ยวชมศูนย์นิดนึงค่ะ
ได้แน่นอนเลยครับ
ค่ะ
ในโชว์รูม Yamaha Rider Club พระรามห้าแบ่งเป็นโซนหลักๆสามโซนครับคือโซนโชว์รูมโซนซ่อมและก็โซนฝึกขับขี่หรือว่าโซน test drive ครับผมในโซนโชว์รูมเนี่ยก็จะมีการจัดแสดงโชว์รถแต่ละรุ่นแต่ละซีซีครบครับอย่างตัวพันตัวเก้าร้อยซีซีจนไปถึงตัวสามร้อยซีซีส่วนอีกโซนหนึ่งที่เป็นโซนของงานซ่อมเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นของศูนย์นี้เลยก็ว่าได้ ซึ่งโซนนี้มีแนวคิดมาจากคุณพ่อครับซึ่งคุณพ่อเนี่ยเขาโตมาจากงานซ่อมเขาชอบงานซ่อมมากเลยฉะนั้นจุดที่เป็นใจกลางหรือหัวใจของศูนย์ซ่อมเนี่ยจะอยู่ตรงกลางศูนย์เลยครับเป็นจุดที่สามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวทุกอย่างใน โชว์รูมนี้ได้หมดเลยแล้วก็ในศูนย์ซ่อมเนี่ยเราออกแบบมารองรับ แท่นซ่อมในอนาคตที่สามารถเติบโตได้ถึงทั้งหมดแปดแท่นด้วยกัน ตอนนี้มีอยู่สี่แท่นครับ แล้วก็ในโซนสุดท้ายจะเป็นโซนขับขี่ test drive เนี่ยจะเป็นลานกว้างให้ลูกค้าเนี่ยสามารถ test รถที่ตัวเองสนใจที่ตัวเองชอบได้เรามาลองดูซิว่าไอ้รถรุ่นนี้พอลองขี่จริงๆแล้วมันเหมาะสมกับเราหรือเปล่า ก็มีพื้นที่ที่สามารถลองได้ สองถึงสาม เกียร์เลยครับ
ก็ถือว่าเป็นศูนย์ที่ใหญ่โต เพราะว่าบนเนื้อที่ สี่ไร่กว่า ถือว่าใหญ่โตในถนนนครอินทร์นะ
ครับ
แล้วก็มีค่อนข้างครบ ตอนนี้อยากให้เฮียแนะนำรถนิดนึงว่ารถรุ่นไหนอยู่ในแต่ละโซนเป็นอย่างไรบ้าง
ก็มาถึงจุดแรกเนี่ยก็จะเป็นส่วนของสปอร์ตก่อนที่จะมีรถเรียกว่าตัวท็อปของ Yamaha อาร์ วัน Sport หนึ่งพัน ซีซี เรียกว่าสวยเลยครับทั้ง อาร์ วัน และ อาร์ วัน เอ็ม
รุ่นนี้ถ้าใครไม่รู้จักนี่ถือว่าไม่รู้จัก Yamaha เลยนะ
ใช่
เป็นตัวแบบชูโรงจริงๆ
เรียกสุดยอดเทคโนโลยีของ
ของรถบิ๊กไบค์
Yamaha อยู่ในรถคันนี้หมดเลยครับ
ใช่ ถ้าใครชอบสนามแข่ง ใครชอบแนวแข่ง
ครับ
Racing Sport
หล่อที่สุด
หล่อที่สุดพระเอกจริงๆและเป็นพระเอกตลอดกาลด้วย
ครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นตระกูลของ เอ็ม ที ครับ เอ็ม ที ศูนย์เก้า เนี่ยเรียกว่าเป็น Master of Torque สามสูบของ Yamaha ที่วัยรุ่นหลายคนชอบมาก นึกถึงแรงบิด นึกถึง torque ที่บิดปุ๊บมาปั๊บเร่งติดมือขี่สนุกเนี่ย
เรียกแล้วมาเรียกแล้วมา
ศูนย์เก้า เลยครับ หลายคนชอบมาลองตัวนี้มาก
<laughs> ตัวนี้ก็ตัวท็อปนะ
ใช่
อืม
ศูนย์เก้า ซึ่งปัจจุบันก็มี ศูนย์เก้า ออกมา สอง ตัวเป็น ศูนย์เก้า ธรรมดากับ ศูนย์เก้า เอส พี
น่าต่างกันยังไงคะ
ต่างกันโดยหลักๆเนี่ย ศูนย์เก้า เอส พี ก็จะมีฟังก์ชันเรื่องของอาการปรับ Cruise Control มาให้ เรื่องของตัวโช้คที่เป็นโช้คของ Öhlins ทั้งหน้าทั้งหลัง เป็นโช้คที่ไม่ไม่เหมือนเดิมสีสันเนี่ยตัดมาสวยงามเลยครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ยเรียกว่าขี่ไกลๆสบายเลย ถ้าได้ทั้งใกล้ทั้งไกลไกลๆปุ๊บมี Cruise Control ปรับนี่เราเรียกว่าปล่อยมือขี่ก็
เต็มที่
สบายๆ และมาอีกมุมหนึ่งสุดยอด automatic เรียกว่า King of Scooter ของ Yamaha
ขายดีที่สุดในโลก
ในโลก ใช่
<laughs> ในโลกเป็นรถ automatic ที่สามารถ
เรียกว่าเป็น Big Scooter
เข้าโค้งเทโค้งได้เต็มที่
มีงานแข่งใน Yamaha Championship ก็มีคนขี่รถรุ่นนี้ลงแข่งหลายคนเลย
โอ้โหสุดยอด
เรียกว่าขี่สบายก็ได้ จะขี่ซิ่งในสนามก็ไม่แพ้ใคร
เทกันมาแล้วค่ะ ทีแม็กเนี่ย
T-Max เนี่ยโดยเฉพาะตัวใหม่ออกมาเนี่ยโหผมชอบมากเลยนะ หน้าจอเป็นหน้าจอเขาเรียกว่าเป็นดิจิตอลแผงใหญ่เลย มีแผนที่อยู่ในนั้น
ดูได้เต็มตา
มีแผนที่อยู่ในนั้น
มีแผนที่ด้วย
ใช่เชื่อมต่อกับ Garmin เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ run ด้วยระบบ Android
โอ้โหไม่ธรรมดา
สวยสีด้วยครับ หน้าจอสีสวย
สีสีใหม่สวยนะ
ครับผม
เห็นเห็นอยู่ในงานเยอะเหมือนกัน
ที่ ที่จอดก็จะมีสีเทา สีน้ำเงิน
จะบอกว่ายอดขายนี่ไม่เคยตกเลยนะทีแม็กเนี่ย
T-Max นี่เป็นรถที่แปลกครับ แปลกมากเพราะว่าเป็นรถที่เมื่อคนเอามา turn คนขี่ T-Max เอามา turn คันใหม่ก็มา turn T-Max
ก็มา turn ทีแม็ก
มันจะไม่เหมือนคนขี่สปอร์ต มันจะไม่เหมือนคนขี่
อ่า
touring naked บางทีสปอร์ตโอ้ขี่เมื่อยแล้วมาเปลี่ยนโมเดลดีกว่า เปลี่ยนเป็น touring มั่ง เปลี่ยนเป็นนู่นนี่มั่ง
อ่า
แต่ T-Max ก็คือ T-Max ครับ
เอ้ยจริงๆแล้วนะก็เป็นคอ ทีแม็กพอควร
ครับ
เพราะว่าบอกได้เลยว่าเห็นมาเยอะแล้วก็กลุ่มของ ทีแม็ก Club Thailand เองนี่ก็สัมผัสมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อยากจะบอกว่าไม่มีไม่มีใครเอ่อ turn ไปรุ่นอื่นมีแต่น้อย
ครับ
น้อยมากเฮียก็เจอใช่ไหม
เจอเจอครับ
อืม
คือสิ่งที่มันว้าวของ T-Max นะ ว้าวตัวแรกคือเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่จะมีรถ demo ของ T-Max มา ผมก็ขี่ X-Max ก็ X-Max เป็นรถที่ขี่สบายขี่ง่ายเนาะแต่ว่าพอมาขึ้น T-Max ปุ๊บ feeling มันเปลี่ยน
เปลี่ยนไป
มันเป็นรถออโต้เหมือนกันแต่พอเราขึ้นปุ๊บมันที่สัมผัสได้ตัวแรกคือมันนิ่งมาก นิ่งมากๆเลยเราขี่ปุ๊บเนี่ยบิดคันเร่งความเร็วต่ำเราแทบไม่ต้อง balance ตัวเยอะเหมือน X-Max T-Max มันนิ่งมาก
อืม แนว balance เขาเขาคงที่มาก
ใช่ พอไปค้นดูในเครื่องดูจริงๆของมันเอ๊ะก็สงสัยว่าทำไมมันเป็นแบบนี้สรุปว่า T-Max เป็นรถสองสูบที่มีลูกสูบสามสูบ
เออใช่
เขาบอกว่าลูกสูบลูกที่สามเนี่ยก็สงสัยมันขึ้นมาทำไมก็ไปหาข้อมูลลูกสูบลูกที่สามของมันเนี่ยมันจะเป็นลูกสูบที่ไม่มีการจุดระเบิดไม่มีน้ำมันเข้าไปข้างในแต่เป็นลูกสูบที่เอาไว้ balance ทำให้เครื่องยนต์มันนิ่ง นี่แหละคือ ทำไม T-Max มันถึงนิ่งเรียกว่าขึ้นมาครั้งแรกปุ๊บแปลกใจเลยเอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้
เราก็ถึงกล้าพูดไง
ใช่
ว่าเป็นรถ big automatic หรือว่า big scooter ที่ขายดีที่สุดในโลก
นะนั่นแหละนั่นคือ T-Max
ยุโรปให้การยอมยอมรับเลยนะ
คือมีพี่ป๊อปพี่ป๊อปที่ผมรู้จัก
ค่ะ
เป็นพี่ที่อยู่ใน Yamaha เขาพูดมาเขาบอกว่ายุโรปเนี่ยเขาจะมีคำพูดหนึ่งเวลาเนี่ยเขาจะแบ่งรถรถเนี่ยสกูตเตอร์เขาพูดเนี่ยอันนี้สกูตเตอร์เหมือนจะออกเหยียดด้วยซ้ำไปความรู้สึกของเขานะ
อืม
แต่พอพูดถึง T-Max บอก T-Max ไม่ใช่สกูตเตอร์แต่ T-Max คือ T-Max เขาพูดคำนี้ออกมา
เป็นเป็นเป็นรถที่แบบว่าอยู่ในใจของใครหลายคน
ใช่
ไม่ว่าไม่ว่าคนที่ขับเอ่อ automatic มา หรือว่าสกูตเตอร์มาก็รักเขาอยู่แล้ว
ครับ ได้ลองแล้วจะติดใจ
แม้แต่คน อีกเรื่องหนึ่งของ T-Max นี่แปลกนะ
ครับ
คนที่เขาใช้รถ Racing Sport ตั้งแต่พันลงมาเลยนะ แล้วถ้าจะมีรถบ้านอะถ้าไม่ X-Max คุณก็จะเจอ T-Max
ใช่ครับ
อาจจะเป็นคันที่สองของ Big Bike ด้วย
เหมือนรถคันที่สอง
ใช่ไหม
ครับ
คือคือไม่ใช่หมายความว่าเขาเอาสมมตินะเขาเอา อาร์ วัน เอ็ม มา turn ไม่ใช่ คุณมี อาร์ วัน เอ็ม อยู่แล้ว แต่คุณต้องการรถขี่สบายๆไปตลาดบ้าน
ครับ
เขาเลือก T-Max เจอมาแล้วค่ะ
ต้อง ต้องบอกว่า T-Max เนี่ยคือคนขี่ ซี ซี สูงเนี่ยมันเป็นธรรมดาที่บิดปุ๊บเราชินกับความเร็วเราชินกับกำลังเครื่องของมันการที่จะถอย ซี ซี ลงมาแล้วกำลังเครื่องมันถดมาเยอะเนี่ย มันไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ต้องบอกอย่างนี้แต่
อืม
T-Max เนี่ยมันเป็นรถที่สะดวกสบายขี่ง่ายแล้วก็กำลังเครื่องเรียกก็มา
อืม
โดยเฉพาะตัว T-Max เนี่ยจะมีอยู่สองโหมดคือโหมดสปอร์ตกับโหมดธรรมดาซึ่งพอปรับโหมดสปอร์ตปุ๊บ บิดมันพุ่งอย่างเห็นได้ชัดเจนเลย
อืม นี่คือเสน่ห์นะคะ แม่
ใช่
ไปฟังช่วงหน้าดีกว่าช่วงนี้นะคะ เวลาไม่พอค่ะ เดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ช่วงหน้ายังมีความรู้ดีๆ จากเฮียฮิมมานำเสนอเรื่องของบิ๊กไบค์นะคะ สักครู่ค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาถ้าเราหัวใจเดียวกัน